ขอบคุณท่านประธานครับผมสมชาย ชาญณรงค์กุลสมาชิกวุฒิสภาครับผมมีประเด็นในทางบริหารจะนำเสนอสั้นๆในฐานะที่อยู่ในส่วนของกรรมาธิการเกษตรและสหกรณ์ของวุฒิสภา ท่านประธานที่เคารพครับ เข้าใจว่าเรื่องของการปฏิรูปประเทศโดยเฉพาะยิ่งฉบับปรับปรุง ซึ่งเราต้องการผลสำเร็จที่รวดเร็ว ต้องการให้เห็นผลชัดเจน กำหนดชัดเจนว่าหกสี่ หกห้า มีการปรับโดยเฉพาะยิ่งวิธีการ ในส่วนของงานการเกษตรที่อยู่ในแผนปฏิรูปด้านเศรษฐกิจนั้นกำหนดชัดเจนนะครับว่า เราต้องการให้เกิดการปฏิรูปลักษณะเป็นเกษตรสร้างมูลค่าหรือเกษตรมูลค่าสูง แต่ที่ผ่านมาเรียนท่านประธานไปยังทาง เจ้าที่ผู้รับผิดชอบปฏิรูปเรียนท่านรัฐมนตรีนะครับว่า ในการดำเนินงาน ยังขาดความเชื่อมโยงในความชัดเจนในเป้าหมายของการดำเนินการ ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จหรือบรรลุผลได้อย่างแท้จริง ถ้าผมเปรียบ ก็เหมือนกับต้นไม้ ซึ่งประกอบด้วยรากแก้วและรากฝอยและรากแขนง แต่ละส่วนต้องทำงานเชื่อมโยงซึ่งกันและกันในการหาอาหารเพื่อให้ต้นไม้เจริญเติบโตและแข็งแรงในการปรับเปลี่ยนทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ ย่อมต้องมีรากแขนงรากฝอยเยอะ คณะกรรมการเกษตรลงพื้นที่ไปตรวจสอบเนี่ยพบว่าความเข้าใจ ของส่วนงานที่ต้องรับผิดชอบในการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ ยังมีความไม่เข้าใจอยู่มากยังเป็นทำงานในลักษณะประจำยังไม่ทำงานที่ส่งผลต่อการขับเคลื่อนให้เกิดการปฏิรูปประเทศอย่างแท้จริง ถ้าผมเปรียบเสมือนกับเรากำลังทำภาพใดภาพหนึ่งขึ้นมาแล้วแบ่งจิ๊กซอว์กันทำงาน แต่ผู้ที่รับภาพหรือรับจิ๊กซอว์แต่ละตัวไปนั้นไม่เข้าใจว่าเขาจะจอดตรงไหนจะวางตำแหน่งตรงไหน ทำให้การขับเคลื่อนการปฏิรูปโรงพิภาคเกษตรที่ต้องอาศัยระยะเวลาการเปลี่ยนแปลงที่ต้องใช้เวลา ไม่บังเกิดผลอย่างแท้จริงอันนี้เป็นประเด็นที่ขออนุญาต ฝากยังไปยังกรรมการปฏิรูปเรายิ่งทางปยปและเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องที่ผมคิดว่าเป็นประเด็น ประเด็นที่สอง เรื่องการปฏิรูประบบปรับปรุงเนี่ยมีกำหนดไว้ชัดเจนว่า ต้องขับเคลื่อนให้เกิดผลโดยเฉพาะยิ่งในช่วงหกสี่และหกห้า ที่ต้องมาเกิดผล กำหนดประเด็นปฏิรูปย่อยไว้ทั้งหมดแปดประเด็นภายใต้ประเด็นหลักก็คือเกษตรมูลค่าสูง ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาและความร่วมมือของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อจะผลักดันให้เกิดการขับเคลื่อน แต่เมื่อไปดูในรายละเอียดทั้งดูตัวงบประมาณก็ดี รายละเอียดแผนปฏิบัติงานแล้วเนี่ยกรรมาธิการเกษตรเคยเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นผมยกตัวอย่าง การปรับเปลี่ยนเกษตรจากมูลค่าต่ำไปสู่มูลค่าสูงในการเปลี่ยนระบบการเกษตร มีหน่วยงานเดียวที่ดำเนินการรับผิดชอบและได้รับงบประมาณคือกรมพัฒนาที่ดิน ซึ่งแน่นอนการดูพื้นที่ไม่เหมาะสมซึ่งมีประมาณสิบล้านไร่ แต่ในการดำเนินการขับเคลื่อนให้เกิดการปรับเปลี่ยนเนี่ย โดยหน้าที่กรมพัฒนาที่ดินเนี่ยไม่สามารถดำเนินการได้เลยคนเดียว เพราะความรู้ด้านพืชด้านการจัดการเรื่องการปศุสัตว์การอื่นเนี่ยมันไม่มี เขามีบอกว่าที่ดินตรงไหนไม่เหมาะสมอันด้วยเหตุใด ได้รับงบประมาณโดยหน่วยเดียวโดยอื่นไม่ได้ดำเนินการและการขับเคลื่อน มีเป้าหมายที่พื้นที่ที่ไม่เหมาะสมกับการเกษตรอยู่สิบล้านไร่ ปีนี้ได้งบประมาณไปดำเนินการได้แปดล้านไร่ เมื่อไหร่จะปรับปฏิรูปได้เสร็จ ถ้านี้อยู่ในแผนหกสี่หกห้าปีแรกอย่างมากก็ได้ยังไม่ไม่ถึงแปดหมื่นได้ นี่คือที่เห็นว่าในบางครั้งการขับเคลื่อนต้องใช้การทำงานร่วมกัน หรือประเด็นที่สอง เขียนไว้ต้องหาน้ำให้เพียงพอสำหรับการทำการเกษตรเพื่อนำไปสู่การเกษตรมูลค่าสูง อย่างเพียงพอเหมาะสมทั่วถึงและยุติธรรม กรมชลประทานหาน้ำมาร้อยกว่าปีแล้ว ยังมีพื้นที่แค่ประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ที่อยู่ในเขตชลประทานและมีน้ำให้อาจจะเพียงพอบ้างในบางปี แต่ในแผนปฏิรูปเขียนไว้เลยว่า ต้องหาน้ำชลประทานให้เพียงพอเหมาะสมทั่วถึงจะเป็นธรรม สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่นำไปสู่การขับเคลื่อน ที่จะก่อให้เกิดผลในทางปฏิรูปอย่างแท้จริง สิ่งที่ผมยกตัวอย่างมานั้นเป็นประเด็นที่มันเกิดขึ้น แล้วนะครับเราได้ติดตามแล้วพบว่าหลายครั้งหลายเรื่องนี่มันไม่มันไม่มันไม่ส่งผลเหมือนกับที่ผมยกเรื่องของการขับเคลื่อนว่าถ้าหากจะมีต้นไม้ต้นหนึ่งต้องมีรากแก้วรากฝอยและรากแขนงที่ต้องส่งต่อซึ่งกันและกัน ที่ทำให้ต้นไม้ตรงนี้เจริญเติบโตได้ผลปฏิรูปจะเกิดขึ้นได้อย่างแท้จริงขออนุญาตเรียนฝากไปอย่างเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะยิ่งทางปยปก็ดีทางเจ้าที่ที่เกิดการปฏิรูปครับท่านประธานครับขอบคุณครับ